สวัสดีครับ ทุกคนครับพอกับบ่าวเอ็ม อำเภอเดชครับผม มื้อนี้ ว่าสิมาปลูกข่าครับผม ข่าเฮาก็ได้เตรียมไว้แล้วไป ลักเอาข่าอีแม่ เฮาสิมาเบิ่งวิธีการ เตรียมข่าลงปลูก ให้มันแข็งแรงนะครับ ให้ข่ามันแข็งแรงก่อนแล้วเฮาจังเอาลงแปลงนะครับ ตอนนี้เฮาก็ ตัดลำ เอา นี่ที่ผมตัดไว้ เอาคล้ายๆว่าที่มันอ่อนๆ ที่มันอ่อนๆอ่อนนี่คือหยังคือมันพร้อมสิแตกนะครับตัดราก ออกให้เบิดตัวนี้บ่ทันเบิดอยู่แล้วก็แกะ ออก แกะรอบๆออก ให้มันพร้อมที่ ให้ตามันโผล่นะครับบอกง่ายๆซะให้ตามันโผล่ ให้ตรามันโผล่ แบบนี้ แล้วเราไปเบิ่งวิธีการต่อไปนะครับเนาะแต่ว่าเตรียมแบบนี้ก่อน ให้ตามันโผล่ไว้ กะแกะออกให้หมดเลยแกะออกให้หมดเลย ครับผม ตามครับตามครับ ว้าเอาละครับ หลังจากที่เฮา โอ้เมื่อยเติบ หลังจากที่เฮาเตรียม ตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้วนะ เฮาก็สิเอาไปล้างนะครับนะ ล้างนี้เป็นหยังคือล้างกันบ่บางคนสงสัย เสียไปปลูกอยู่ยังเสียไปล้างอยู่ว่าซั่น เพื่อตัดอาหารครับ เนี่ย ได้เข่งหนึ่งพอดี เพื่อตัดอาหาร ห่วย เพื่อตัดอาหารให้มัน บานนี่ให้มัน แตกรากแตกหนอ พร้อมที่จะ คล้ายๆว่า บังคับให้มันดิ้นหาอาหารนะครับ แล้วมันก็สิแตกเต็มเลยนะ ไปครับตามมาครับ เอาละ สถานที่ที่ เหมาะที่สุดสำหรับสวนแม่น้อย น้ำสา ใส่ลงไปน้ำ บ่มีเบิด โอเคเอาลากมา ล้างครับล้างออก เฮาสิล้างเนี่ยอะไรก็ได้ให้มันออกนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมล้างก่อน เดี๋ยวจะมาตามกันครับผม ว่า หลังจากที่เฮาล้างแล้วเมื่อยหลายเติบ 50% 70% ประมาณนี้ครับ พระเอกของเฮา พระเอกของเรา กะปิครับ เล่งหลากสากล ผู้ลางคนคนอื่นเคยเห็นปะอัน ผมบ่เคยนะครับผมไม่เคยผมเลยเรียกกะปิ เพราะว่าผมไม่เคย <laughs> กับเครื่องดื่มสู้กำลัง ใส่ลงไปครับ ตอนนี้คนเรียบร้อย ใส่ลงไป แล้วสิสาธิตให้เบิ่ง เป็น ประมาณนี้ แล้วก็วางเลย วางใส่หม้อเตรียมดินเตรียมดินเนี่ยลืมบอก ผู้ใดบ่มีดินข้างสาแบบนี้ก็ ดินตรงไหนก็ได้นะครับนะ ที่เอามาพักไว้นะ พักเพื่อ ให้มันปงหลากปงยอดปงหยังก่อนเฮา จังเอาลง มันสิเป็นการ คล้ายๆแบบว่า มั่นใจ รอยเปือประมาณนี้นะครับนะ มั่นใจรอยเปือจังลงหลุมโอ้ยจังลงปลูก <laughs> โอเคครับ ต่อไปไปเบิ่ง อีก3 มื้อมาเจอกันหรือ2 มื้อ ว่าลากเนี่ยมันจะเกิดงามส่ำใด ติดตามครับผม สวัสดีครับ